เพื่อนๆครับวันนี้ผมจะมาเทรด Blitz ผ่านมือถือครับโดยการใช้โปรแกรม F9 ของคุณมิงฮะ Excel นะฮะเทรดผ่านมือถือได้นะครับวันนี้ผมสุ่มเรียบร้อยแล้วนะครับและผมจะใช้ทุนอยู่เพียงแค่ประมาณ 3,000 กว่าบาทนะฮะ6ไม้นะครับกำไรต่อไม้ที่ 50 นะครับเนี่ยผมเปิดทั้งหมด 2 สินทรัพย์นะฮะเอาไว้เทรดครับประมาณสัก 5 win นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะหาค่ากาแฟ Starbucks ครับเพื่อนครับ pattern 1ครับเราลง call นะฮะที่ 50 บาทนะครับเดี๋ยวผมเล่น USD BRL ก่อนแล้วกันนะฮะ50 นะครับนะฮะดูนะฮะ50 นะครับกด call ไปครับ pattern แรกครับอย่าลองดูฮะว่าเป็นยังไงครับได้เลยหรือเปล่าได้หรือไม่เรียบร้อย1 win ละนะครับโอเคครับเราไปดู pattern ที่2ครับอันนี้เป็น put นะครับ put ครับไปที่ 50 เหมือนเดิมครับเพื่อนครับ ลง put ไปเลยฮะ USD BRL ครับผมเล่นสัก3 win นะฮะสำหรับสินทรัพย์นี้นะครับไม้1ยังไม่ได้นะฮะเราไปไม้2ต่อครับ105นะครับเพื่อนครับค่อยๆกดครับไม่ต้องรีบเขานะครับ105นะครับโอเคครับเราลงที่ไม้2เป็นไรครับลงที่ call นะครับเพื่อนครับกด call ไปเลยครับ ลุ้นครับเป็นยังไงฮะน่าจะเข้าน่าจะเข้าเรียบร้อยนะครับ2 win ละนะครับไป win ที่3ครับลงที่ put นะครับเรากลับไปที่ไม้1ใหม่นะครับครับที่50นะครับ ค่อยๆกดครับอันนี้เอาใจคนใหม่เลยนะฮะวิธีการเทรดครับผ่านมือถือนะฮะง่ายๆนะครับลง put ไปเลยครับเพื่อนครับโอเคครับเป็นยังไงฮะไม้1ของเราเป็นไงเรียบร้อยไหมสำเร็จแล้วนะฮะ3 win ละเดี๋ยวผมไปที่ EUR USD บ้างละกันฮะอีกสัก2 win นะครับลองดูครับ pattern 4ครับลง put นะครับ ที่50 บาทนะฮะไม้1เหมือนเดิมนะครับลง put ครับ ได้เลยหรือเปล่าครับกำไรเลยไหมกำไรเลยไหมเรียบร้อยชิวๆนะฮะ4 win แล้วครับไป win สุดท้ายครับลง put เหมือนเดิมนะครับเตรียมตัวฮะลง put เหมือนเดิมนะครับ จัดไป win สุดท้ายแล้วครับวันนี้นะฮะง่ายๆครับเป็นครับแหมยังไม่ได้นะครับไปไม้2ครับลง put อีกนะครับ put ที่105นะครับเดี๋ยวลองดูครับ นะ5 win ก็250ครับได้ค่ากาแฟแล้วนะฮะเป็นไงครับไม้ที่2ยังไม่ได้ครับไปไม้ที่3ครับคราวนี้ฮะไม้ที่3เราลงที่ call นะครับ216 บาทครับเป็นครับค่อยๆกดครับ216นะครับ ในมือถือมันกดยากนิดนึงนะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรครับไม่ต้องรีบร้อนครับลงที่ call ไปครับไม้ที่3ของเราครับจบเลยหรือเปล่าจบเลยหรือเปล่าน่าจะจบเรียบร้อยครับ5 win แล้วนะครับอย่างที่บอกไปนะฮะเพื่อนๆสามารถที่จะใช้โปรแกรมนี้สุ่มได้นะครับก็ลองกดดูฮะสามารถดาวน์โหลดได้ที่ Linktree ของนิรนามเทรดเดอร์นะครับหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับ